ครับ สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆนะครับมื้อนี้กา มีโอกาสมาทางโนนสังเนาะ ทางโนนสังผ่านมาทางสันเขื่อน ที่ว่าสันเขื่อนก็ได้ คันกั้นน้ำก็ได้นะครับก็แล้วแต่สิเอิ้นกันนะครับ พาพี่พาน้องมา มาชมนะครับมาชม วิวงามๆนะครับพี่น้อง วิวงามๆเขื่อนอุบลรัตน์นะครับฝั่งทางโนนสัง เนาะ ว่ามันเป็นจังได เนาะช่วงน้ำท่วมก็เคยพามาเบิ่งรอบหนึ่งแล้วอันนี้ช่วงน้ำลดนะครับน้ำลดเข้าหน้าแล้งแล้ว นะครับสภาพก็สิเป็นแบบนี้นะครับ ภาพสิเป็นแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยกั้นน้ำมันเป็นคันกั้นน้ำเพื่อที่สิบ่ให้ น้ำเข้าไปท่วมตัวอำเภอนะครับ ภาพมุมสูงก็สิเห็นระยะไกลนะครับระยะไกลมากเลยนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใด อู้ไกลๆที่เห็นอยู่นะคือ บ้านโนนยาว นะบ้านโนนยาวบ้านหนองตะนาบ้านโนนยาว นะครับคือหาดโนนยาวนะครับไกลๆ ครับครับฟังผลกระทั่งฟังเขื่อนอุบลรัตน์นะครับอุทยานแห่งชาติภูเก่าภูพานคำ อ้าว บ่ต้องว่าฮอดนะครับเรื่องความงามนะครับ แค่ขี่รถเลาะชมสันเขื่อนไปเรื่อยๆนี่ก็ ตอนแลงๆตอนไหนก็ดีดีเบิดพี่น้อง บ่มี บ่มีเวลาว่าสิบ่ดูดียกเว้นยามมันมืดยามมันมืดยังมีคนไปนะครับยังดี นะครับดีเบิด นะครับ บ่มีคำว่าบ่ดี เนาะทำอยู่ใกล้น้ำมีศาลาก็มีนะครับ มีศาลามีหม้องนั่งพักผ่อน เราก็อยากให้พี่น้องมาแวะมาชมกัน เนาะมีโอกาสก็แวะมาเนาะครับนี่คืออยู่โนนสังเด้อพี่น้อง โนนสัง คันกั้นน้ำโนนสัง คือสันเขื่อนกั้นน้ำ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู นะครับ บ่ต้องห่วงนะครับพี่น้องแถวนี้เขาเจ้าอัธยาศัยดี นะครับ อัธยาศัยดี กลางค่ำกลางคืน แวะมาเที่ยวมาชมได้นะครับ บ่ต้องไปกางเต็นท์ดอกทั้งผู้มัน ขึ้นยากนะครับมันเลาะน้ำนี่แหละฮ้อนก็ลงอาบน้ำโลด นะครับทั้งผู้ฮ้อนก็สิ หาหม้องอาบน้ำยาก แถวนี้นกก็หลายพี่น้อง นี่นี่ นกบักหลายเลยนะครับ นกปากห่าง หากิน หอยกินปูแถวนี้ นกปากห่างไว้ใส่นี่คือ พวกหอยพวกปูนี่บ่เหลือนะครับแม้กระทั่งอยู่ในตมมันก็ งับหากินเบิดนะครับ ยิ่งแล้วไปฝูงใหญ่ๆนี่อยู่ประจำนี่ แม่ยังฝูงนี่นะครับ อย่าเกิดว่าพวกปูพวกหอยสิเหลือ บ่มีเหลือนะครับ บ่จำเป็นต้องใช้ยาฆ่า ปูฆ่าหอยยากเบิ่งเอาโลด เป็นร้อยๆตัวนะครับ เป็นร้อยๆตัวเลย ปราบพวก ปูพวกหอย นะครับ เอิ้นหยัง คันกั้นน้ำ คันกั้นน้ำโนนสัง โนนสัง โดนมาเทื่อหนึ่งเคยมาแต่น้ำท่วมพุ่นล่ะ ครับเคยมาแต่ช่วงน้ำท่วม หลังจากนั้นก็บ่ได้มาอีกโดนนะครับ เพิ่งมาอีกนี่จะน้ำลดแล้ว ครับจะน้ำลดแล้วจังจังมา ก็เลยได้ เอาบรรยากาศ ภาพมุมสูงแน่ ภาพนก ปากห่างแน่ มาฝากพี่ฝากน้อง ได้ เบิ่งนะครับพอ หอมปากหอมคอ คันดินโนนสังตลาดแรกมันก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง แต่หน้าฝนนั่นปิ่มๆนะครับ อำเภอโนนสังเป็นอำเภอที่ อยู่ ใน ระดับเดียวกันกับน้ำเขื่อน เนาะน้ำเขื่อนท่วม ถ้าน้ำเขื่อนขึ้นถ้าบ่มีคันดินกั้น ก็เข้าไปท่วมนะครับไหลเข้าไปท่วม ตัวอำเภอตัวหมู่บ้าน นะครับมันเป็นที่ลุ่ม ก็เลย มีคันดินกั้นไว้ ถ้าฝนตกแห้งก็สูบน้ำออก ถ้าท่วมฮอดหลังสันเขื่อน หลังคันดินก็เอา กระสอบทรายมากั้น คือหลายๆปีที่ผ่านมา แล้วก็เตรียมสูบน้ำออกก็มีเท่านั้น นะ การป้องกันระยะยาวนี่ก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดคือกัน นอกจากเสริมคันดิน